สักซี่เหมือนกัน ผมมาก็ย่อๆว่าหนึ่ง ต้องเสียสละเพื่อส่วนรวม อีกทำงานรวมกันนะ ต้องมีการที่ว่าหนึ่งต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมสองต้องรวมมือกันพัฒนา สามต้องสื่อตรงต่อกติกา ที่ต้องมีเมตตาหลักลาย ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องตรงนี้หน้าอะไรหน้าตาแววๆนี่คือลักษณะของผู้นำที่จะต้องนำพาสหกรณ์ให้ไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุด คือการอยู่ดีกินดีก็พี่น้องสมาชิก ถ้าย้อนนับไปเหล็กที่15 ปีก่อนจะที่15 ปี สหกรณ์ ของเมืองเราก็ไม่ใหญ่ไหวสานาดีเลยนะ มันก็อยากทนม้วนๆกับเราสหกรณ์เลย มาวันนี้พอมาเห็นหอบป้องกันมาเห็นท่านาทางการเดินป้องกัน ทุกคนว่าอ๋อ มีบุญเขา นั่นก็คือ มีเรื่องร่องมานั่นก็คือคนรุ่นเขาเขาได้พัฒนา มาให้พวกเรา รุ่นเราเขาต้องหมอบของดีมาแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดีแล้วก็ส่งหมอบของดีนี้ไปสู่รุ่นลูกหลานต่อไป แต่ถ้าวันนี้เรา ทำแบบแต่เลิกนะ แต่นี่ก็แต่กูนะ มันก็ทำจ้ะไม่ได้ มันต้องคิดรวมทำรวมนะ นี่จะเห็นตัวนี้เราปั๊ม